วัดภูม่านฟ้าตำบลสิงห์ อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ เป็นอีกจุดหนึ่งที่วันนี้พี่กันจะพาท่านมาเยี่ยมชม ซึ่งวันนี้เป็น อี พี หนึ่งครับ เป็นอีกวัดหนึ่งที่สรรสร้างมาอยากให้ทุกท่านเข้าไปดูครั้งหนึ่งในชีวิตครับว่าที่นี่ครับที่นี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ก็มีระฆังนะครับ เป็นระฆังใหญ่ใครเข้ามาวัดแห่งนี้นะครับผมเราก็เข้ามากราบไหว้ขอพรแล้วก็สั่นระฆังนะครับผมซึ่งวัดแห่งนี้ครับสร้างโดย หลวงพ่อแดงนะครับหลวงพ่อแดงครับ ท่านเป็นอีกคนหนึ่งที่มี บารมีมากมายครับซึ่งถ้าเป็นคนธรรมดาสามัญอาจจะสร้างไม่ได้อยากให้ทุกคนเข้าไปศึกษาและไปเรียนรู้ไปดูวัดแห่งนี้ครับซึ่งเป็นทั้งพุทธศิลป์และก็มีความกว้างใหญ่ไพศาลครับเป็น หลายร้อยไร่นะครับที่วัดแห่งนี้และเป็นที่คนที่บริจาคทั้งนั้นนะครับซึ่งสถานที่กว้างใหญ่ไพศาลมากครับซึ่งดูลักษณะการสร้างแล้วหลายคนจะต้องร้องว้าวทันทีครับซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมของคนยุคใหม่ว่าคนยุคใหม่สร้างได้อย่างไรเดี๋ยวทุกท่านค่อยๆติดตามไปดูนะครับซึ่งที่นี่พี่กันจะพามากราบไหว้หลวง ปู่หินก่อนนะครับผมนี่ก็เคยเป็นรูปปั้นของพระอาจารย์นะครับนี่ครับหลวงปู่หินครับใครเข้ามาที่นี่จะต้องมากราบไหว้สักการะซึ่งท่านมีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับผมเราก็มากราบไหว้ขอพรแล้วก็พร้อมทั้ง ใครจะร่วมบริจาคสร้างซึ่งที่นี่จะไม่มี เน้นเป็นพุทธพาณิชย์นะครับแล้วแต่ใจกำลังศรัทธาก็จะมีตู้บริจาคเล็กๆอยู่ด้านข้างใครอยากจะร่วมสร้างก็ร่วมสร้างได้ครับผมซึ่งการสร้างตำนานวัดแห่งนี้ครับเขาจะสร้างอยู่สามชั่วอายุคนคือใช้เวลาประมาณเกือบสองร้อยปีถึงจะเสร็จซึ่งตอนนี้พี่การกำลังกราบไหว้ขอพรตามขั้นตอนครับซึ่งหลวงพ่อแดงท่านเล่าให้ฟังว่า ของสมัยของท่านนี้จะทำอยู่แค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้แค่สำเร็จไปแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับไปดูความ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับจะเห็นว่าหินต่างๆนั้นเขาก็เอามาจาก ในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับอยู่ต่างอำเภอห่างจากที่นี่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลครับ อย่าลืมกด อี พี ต่อไปนะครับพี่กันจะเล่าไปเรื่อยๆซึ่งเป็นช่วงสั้นๆนี้นะครับ